ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเราเป็นคนกลัวตาย เราจะต้องทำยังไงล่ะเจ้าคะ จะได้ไม่กลัว เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การตายนั้น เป็นเรื่องธรรมดา คนรู้ เขาก็ไม่กลัว กับการตาย แต่คนที่ไม่รู้ ก็จะกลัว กับการตาย บุคคลในกลุ่มหนึ่ง สามารถฝึกฝนตน ให้เรียนรู้ศึกษา เข้าใจ ในการตาย อย่างแจ่มแจ้ง บุคคลในกลุ่มนั้น ฝึกฝนตน จนรู้ถึงที่มา รู้ถึงเหตุ สาเหตุที่อยู่ รู้ถึงสาเหตุ ที่จะไป การมาเกิด และการตายไป เขาสามารถเข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ อย่างแจ่มแจ้ง เขาจึงไม่กลัว ไม่กลัวกับการตาย และในแต่ละวัน เขาก็จะฝึกฝน อบรมตน ให้จิตใจนั้นระลึกนึกถึงความตาย อยู่เสมอ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ความตายนั้น จะเกิดขึ้นกับเราทุกคน ทุกเมื่อทุกที่ทุกแห่งหน เมื่อมีการเกิดขึ้นมาแล้ว ย่อมมีการตายเป็นแน่แท้ แต่ว่าไม่มีใคร รู้ว่าความตาย จะมาถึงตนเมื่อไหร่เท่านั้นเอง บุคคล ผู้ที่ฝึกฝนตน จนเข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้งเช่นนี้แล้ว เข้าใจและเห็นมันเป็นธรรมดาแล้ว เขาก็จะไม่เป็นทุกข์ เขาก็จะไม่กลัว กับการที่จะต้องตายจากไป เพราะเขา รู้และเข้าใจดีแล้วด้วยการ บำเพ็ญปฏิบัติของเขา สิ่งเหล่านี้ คือ สิ่งที่คนที่รู้แล้วเขาเป็นอยู่และไม่กลัว ซึ่งก็มีอยู่จริง ในโลกใบนี้พระยาธรรมเอ๋ย แต่บุคคลที่ไม่รู้ จึงกลัว ฉะนั้นหากว่าลูกเป็นคนที่กลัวตาย แปลว่าลูกนั้น ยังไม่รู้เข้าใจถึงการ เกิดมา การดับไป ว่ามายังไง ไปแบบไหน มีอยู่เพราะอะไร และยังไม่ทำความรู้จักคุ้นเคย กับความตาย จึงยังเกรงกลัวต่อมันอยู่ ฉะนั้นให้ลูกจงหมั่น ฝึกฝนอบรมตน จากการปฏิบัติบำเพ็ญ ให้จิตนั้น ได้รับรู้ เข้าถึง การมา การมีอยู่และการดับไป เมื่อลูกฝึกฝนตนจากการเริ่มปฏิบัติ รักษาศีลภาวนาบำเพ็ญ ลูกก็จะเริ่มเห็น ความไม่เที่ยงแท้ เริ่มเห็นการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เมื่อเริ่มเห็นเป็นธรรมดา ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น ก็จะถอดถอนความยึดติดที่มีอยู่ในโลกใบนี้ออกไป เมื่อถอดถอนความยึดติด ที่ยึดมั่นถือมั่นในโลกใบนี้ออกจากตนได้บ้างแล้ว เบาบางลงบ้างแล้ว ก็จะทำให้ลูกนั้น ค่อยๆเลิกกลัวกับการตาย เพราะการตายจริงๆนั้น ทุกคนจะไม่กลัวหรอกลูก แต่ในความเป็นจริงแล้วกลัว กลัวที่จะพลัดพราก กลัวที่จะจากจะดับจะหายไป จากโลกใบนี้ต่างหาก แต่เมื่อเรา บำเพ็ญจนเข้าใจ รู้แล้วว่า ตนนั้นมายังไง เกิดมาเพื่ออะไร หากถึงเวลาต้องไปไหน สรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้เป็นเพียง ของชั่วคราว และตนก็ฝึกฝนจนคุ้นเคยรู้จักดี กับการตาย เพราะมีอารมณ์ นึกถึงความตายอยู่เสมอเสมอ ก็จะทำให้ลูกนั้น คุ้นเคยกับการตาย ลูกนั้นก็จะเลิกกลัว ก็จะไม่กลัว พระยาธรรมเอ๋ย บุคคล ผู้ที่ไม่รู้จึงกลัว ฉะนั้นหากเป็นคนที่กลัวตาย ก็จงหมั่นบำเพ็ญตน ให้รู้ให้เข้าใจเถิด แล้วจะไม่กลัว อะไรอีกต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเกิดมาแล้ว ทุกคน ก็ต้องเติบโต ต้องแก่ต้องเจ็บ และในที่สุดก็ต้องตาย และความตายนั้น ก็มีอยู่เสมอ ตลอดทุกที่ทุกแห่งหน ทุกวัย ทุกชนชั้นระดับของผู้คน บางคนเกิดนานแล้วยังไม่ตาย บางคนเพิ่งเกิดแต่ก็ตายเสียแล้ว แล้วแต่มัน จะมาถึงใครเมื่อไหร่ยังไง ฉะนั้นจง หมั่นฝึกฝนอบรมตน ให้เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสิ่ง ธรรมดา ปกติที่มันมีอยู่ในโลก ไม่ใช่แต่สักว่ารู้ แต่ให้ฝึกฝน จนคุ้นเคยกับมัน และวางเฉย กับการตายได้ อย่างแท้จริง ลูกนั้น จึงจะไม่กลัว ลูกนั้น จึงจะกล้า ที่จะยอมรับมัน บุคคลทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้ศึกษา ในธรรม ไม่ได้บำเพ็ญตน ให้เข้าใจ บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมกลัว กับการตาย แต่หากใคร ที่บำเพ็ญแล้วลูกเอ๋ย ก็จะไม่กลัวกับการตาย อีกต่อไป ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลาย จงยกจิตของตน ขึ้นมา ด้วยการบำเพ็ญปฏิบัติ เมื่อลูกเห็นเข้าใจสิ่งทั้งหลาย อย่างแจ่มแจ้ง แล้วลูกก็จะเลิกกลัวเอง ก่อนมาเกิด เราก็มาจากการ ที่เป็นเทวดาบ้าง เป็น จิต ที่ถึงรอบที่ต้องมาเกิดแล้วบ้าง ต้องมาสร้างบุญบ้าง มาสร้างบุญและชดใช้กรรมด้วยบ้าง มาบำเพ็ญเพื่อหาความพ้นทุกข์บ้าง เมื่อมาแล้ว เราก็ได้ครอบครองกายนี้ และสมมุติว่าเป็นเรา เป็นของเรา เมื่อมาได้รับสิ่งสมมุติในร่างกาย ก็เลยมีสิ่งสมมุติ ที่เป็นองค์ประกอบ กับร่างกายนี้ตามมาด้วย เพื่อให้เรานี้ ได้นำไปสร้างไปทำในสิ่งที่ดี มีร่างกาย มีของที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับร่างกาย เพื่อให้เรานี้ จะได้นำเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ไปสร้างคุณงามความดี สร้างสิ่งที่ดี ให้ก่อเกิด กับตัวของเราคือดวงจิต เมื่อเราลุ่มหลง เราก็เลยยึดติดอยู่กับโลกใบนี้ เพราะเราลืมไปว่า สิ่งทั้งหลายเป็นของคู่โลก เรามาเพื่อหากำไร คือความดีให้กับตน เมื่อครั้งตายกลับไป ต้องทิ้งแม้แต่ร่างกายไว้ เอาไปไม่ได้เลย แม้แต่กายนี้ ต้องละเอาไว้ ในโลก เรา ทอดถอน ความเป็นตัวตน ความลุ่มหลง ยึดติด อยู่กับโลกใบนี้ เพราะว่ามันเป็นของคู่โลก เราเกิดมา เพียงชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อสร้างความดีเท่านั้น และหลังจากที่เรา ทิ้งร่างกายไปแล้ว จิตของเรา ก็จะไม่ขาดทุน กลับไปแล้ว ก็ไปเป็น เทพเทวดา ไปเป็น จิตที่มีสุขพ้นทุกข์ ตามกำลังบุญ กำลังความดีที่เราสร้างและสั่งสม เรายังไม่ตายอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่าเรานี้ หลุดออกจากกายเนื้อนี้ไป ก่อนมาเราก็มีอยู่แล้ว มาครอบครองกายเนื้อนี้ ก็เลยสมมติว่ามีในโลก หากหลุดจากกายเนื้อนี้ไป สิ่งสมมติอาจจะหายไป แต่เราก็ไปปรากฏ อยู่ในที่อื่น เมื่อถึงเวลา เราก็วนกลับมาใหม่อีก เมื่อเรารู้และเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่กลัวกับการ ตายเลยลูกเอ๋ย ความจริงแล้ว ร่างกายของเรานี้ มันเป็นเปลือก เป็นเปลือกที่เรา มาอาศัยมันอยู่ พอเรามาอาศัยมันอยู่ เราจึงยึดมั่นถือมั่นกับมัน จนกลัวว่าจะพลัดพรากจากมัน คอยเป็นห่วงเป็นใยมัน เพราะเราหลงคิดว่ามันเป็นเรา เป็นของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย เราก็มาของเรา มันก็มีของมัน เราแค่มาจับจองมัน และเป็นไปตามเหตุ ที่ดวงจิตของเราจะเป็นไป เพื่อสอบตัวเราในความดีบ้าง สอบตัวเราในการสร้างบารมีบ้าง ทดสอบความลุ่มหลงยึดติดของเราบ้างเท่านั้นเองลูกเอ๋ย หากเรา เรียนรู้ศึกษากับสิ่งเหล่านี้ อย่างเข้าใจแล้ว เราก็จะไม่กลัวตายเลย เช่นพระอริยบุคคล ทุกๆขั้น ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งไปแล้ว เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันในจิต คือรู้เหตุของการเกิดและการดับ เขาก็จะไม่กลัวต่อการตาย เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า เกิดมาแล้วต้องตายแน่ ตายแล้วจะเจอกับอะไร อย่างน้อยก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพเทวดา และพระอริยบุคคลขั้นสูงสุด คือองค์พระอรหันต์ ก็จะไม่กลัวต่อการตายเลย เพราะเขารู้และเข้าใจแล้วว่าการตายนั้น เป็นแบบไหน ยังไง ตายแล้วเจอกับอะไร ตายแล้วต้องไปยังไง เขาเข้าใจในสิ่งทั้งหลาย เขาจึงเหนื่อยจึงหนักกับการที่ต้องลากร่างกายนี้ไป ครอบครองไป มีไว้ไปอย่างนั้น เขาจึงไม่ปรารถนาแล้ว ที่จะมีมันหรืออะไรอาวรณ์กับมัน เขาจึงไม่กลัวตาย พระยาธรรมเอ๋ย หากใคร ที่เป็นคนกลัวตาย ก็ให้ฝึกฝนบำเพ็ญตน ให้เข้าถึงเข้าใจความตายอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็จะไม่กลัวตาย เพราะความตาย เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัว คนรู้ก็ไม่กลัว คนไม่รู้จึงยังกลัวอยู่ลูกเอ๋ย
สาธุ